That I need you.
เราย่อมเสียสละชีวิตเพื่อความเป็นอยู่ นะครับ สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ผมฟุกนะครับและ ผมนะครับก็จะ เป็นนักเกมมือใหม่นะ นะครับ จีหมดหนึ่งไปนะครับ นี่ผมเป็น NPC นะครับ เป็นหมดแปลงร่างนั่นเองนะครับ ไปจะเป็นคนจะเป็นคนจะเป็นคนนะ ครับฆ่าอะไรมาหลายตัวเลยนะครับ ที่จริงตัวนี้มีสกินนะ แต่ไม่รู้ทำไมนะ แปลงสิแปลงสิ นะครับแน่มาแล้ว นะครับ ตอนนี้นะครับเราก็จะแบบ รีวิวหมดอะไรชั่วคราวชั่วคำชั่วคราวนะครับ ก็ได้ลงไปหลายอย่างเลยนะครับผมนะครับ ก็มี นี่นะครับ Lucky Block นะ 1.7.10 นะครับเป็นหมดของ 1.7.10 นะครับลิงก์โหลดไม่ให้นะขี้เกียจ นะคะเดี๋ยว เผื่อไม่มีคนรู้ว่า มันคราฟยังไงอะ Lucky Block อะ หนึ่ง นะครับหาก่อน Lucky Block Lucky Block Lucky นะครับ Lucky Block ก็ครับกันอย่างนี้เลย อะไรเนี่ย ครับอย่างนี้เลยนะครับส่วนอัน lucky กับ อะไรก็ไม่รู้ lucky นะครับผมก็น่าจะครับเป็นอยู่นะครับ นี่ครับตามนี้เลย นะครับอันนี้ก็ตามนี้ นี่ก็ตามนี้นะ ลงหมดมาหลายอย่างเลยนะครับ นะ Lucky Block ไปแล้วนะครับ ต่อไปเราก็จะมา ดูที่ ไปกันเลย นะครับ เราจะมาดูที่นี่นะครับอาวุธมากมายต่างๆแหลกนะคะ นะครับคือเป็น เอ้ยเดี๋ยวยังนะครับ นี่ ตรงนี้นะครับผมรู้มาผมยังไม่รู้นะครับว่ามันเล่นยังไงบ้าง แต่ที่รู้แล้วแหละดาบนี้มันใช้ยังไง นะครับ แจกเพชรฟรีนะคะ แจกเพชรฟรีโอ้โหแจกเพชรจริงๆนะครับ เจ๊อะ เดี๋ยวนะครับ นี่สามารถเผาหมู่บ้านได้นะครับ นี่แจกเพชรฟรีร่ำรวยกันเลยนะครับ เผากันเลยแหละ นะครับ แล้วก็ ดู damage 7 9 9 9 9 9 9 8 7 4 4 5 3 9 9 5 5 0 0 นะครับ attack นะครับ <coughs> ขออภัยนะครับ คือแบบว่าตีตัวไหนก็ตายหมดนะครับไม่ต้องกลัวเดี๋ยว เน็ตมันเป็นอะไรอย่างนี้เน็ตมันเป็นบันไลนะเน็ตบันไลนะ เน็ตบันไลนะเน็ตบันไล นะครับ นี่เน็ตมันบันไลจริงๆนะครับ ทอนนิวเน็ตไปเลยนะครับ นะครับ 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 ส่วนใครอยากให้ผมเล่น mod อะไรเดี๋ยวผมจะไปหาดูนะครับ คือตอนนี้แบบหรือจะให้ผมเล่น mod พวกนี้แหละแต่เล่นแบบ survival ผมจะเล่นนะครับ แต่ก่อนอื่นเลยนะมาเล่นแบบอย่างนี้ก่อนนะครับ ตอนนี้จะบอก mod ทั้งหมดที่ผมมีเลยอ๋อ แต่ mod พวกนี้ทุกคนน่าจะรู้กันแล้วแหละนะ CMX นี่ก็รู้แล้วว่าทำยังไงนะครับสำหรับใครที่ยังไม่รู้นะครับ ดูกัน ตีออกมาเลยนะครับ ให้กดตัวอะไรนะ C ไปแล้วหาแม่งเลย CMX นะครับ โอ้ หาอย่างนี้ได้นานเนาะ นี่ไง อ่ะไม่ใช่ A นี่นะครับ นี่ แก้วน้ำก็น่าจะรู้กันอยู่แล้ว นะครับ นะครับ แก้วน้ำไม่ กดตรงไหนวะที่อ่ะ E โอ้ก็รู้วิธีครับกันแล้วนะครับโอ้ เลยโดนใจนะ แม่กลายร่างกลายเป็น ความว่างเปล่านะครับ นี่ นะครับเดี๋ยวจะเอา creeper มาให้มันกลายร่างนะครับ creeper โอ้โหโดนตัวไหนกูไม่รู้เดี๋ยวปาอีกยาหนึ่ง อ้าว โอ้ ถ้ามันไกลก็จะกลายเป็นแบบนี้นะครับแล้วมีสิทธิ์เปอร์เซ็นต์ที่จะหายไปเลยนะครับ ถ้ามันกลายแบบนี้คนดูหน้าเนี่ยอย่างนี้นะครับ ต่างไปโคตรๆนะครับเวลามันตายนะครับ มันก็เดี๋ยวไปโชว์อะไรบางอย่างนะครับ โยนไป โยนไปไม่เก็บไว้ก็ โยนไป โยนให้ใกล้ๆตัวมันก็พอนะครับ โยน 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 นะครับก็ตีครับ เอ้ยลืมไปถ้าลงหมด อันนี้นะครับเดี๋ยวนะ ถ้าลงหมดอันนี้มันจะไม่มีสิทธิ์ระเบิดนะครับ นี่ ไก่ล่างกัน นี่ มือจะหายไปเลยนะครับเดี๋ยวลองกด F5 ดูนะครับ มันก็จะเป็นตอนนี้นะครับ ที่จริงนะครับถ้าไม่ลงหมดแปลงร่างนะครับมันจะเป็นตัวสีขาวๆแล้วดึงดูดตัวรอบข้างนะครับ แล้วมันจะดึงดูดไอเทมเลยนะ ผมเคยอยู่ นะครับ มันเดินอย่างนี้จริงอ่ะ โอ้โหนะครับ เอาไหมลองดู ใหม่ ลองดูใหม่ กายนะกายลงของให้ไว ตีไปค่ะ เฮ้ย ไอ้เหี้ย เนี่ยของมันจะถูกดึงอ่ะ มันก็จะระเบิดนะครับ ซึ่งของก็จะ หายด้วยนะครับ อันนี้ทุกคนน่าจะรู้กันนะครับ คลิกขวาก็จะมาอยู่บนหัว คลิกขวาอีกมันก็จะหล่น ไม่หล่น อย่างนี้นะครับ แล้วถ้าคลิกซ้ายมันก็จะ เป็นอย่างเมื่อกี้แหละ นะครับ ครับ นะครับและเอ้ยบอกเยอะ ไม่อยากจะรีวิว ขึ้นไม่ได้อ่ะ คิดอยากเห็น creeper บินไหม เฮ้ยเดี๋ยวเปิดโหมดครีเอทีฟมันต้องบินได้ดิ เดี๋ยวก็บินได้นะเว้ย เฮ้ย นี่นะครับ creeper บินนะครับ ซุปเปอร์ เอ้ย super creeper โอ้โปบินได้นะอึโช ตึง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 เดินอากาศนะครับ โอ้ อาจจะกระเดืออาจจะกระเดือเดือเดือโอ้นี่คือวิธีตีนะ พ่อกระต่ายแล้วใช่ไหม แม่กระต่ายยัง เผาศพวันไหน วันจันทร์เหรอ นะคะโอ้ นี่ อ๋อดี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  นะครับ เดี๋ยวแปลงร่างมันไก่นะถ้าไก่บินมันจะเป็นยังไงวะ ไก่งั้นนี่ไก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 ่มันไก่นะไก่มันไก่ฮะ ตัวเล็กลงตัวเล็กลงนะคะ นะ เจ้าไก่มึงบินมึงบินเดี๋ยวนี้นะมึงบินมึงไม่บินมึงเจ็บนะ มึงบินดีไก่บินไก่บิน นะครับก็จะเป็นอย่างนี้นี่เอง นะครับ ไก่บินนะครับถ้ามันตีมันจะตียังไงก็ไม่รู้ ที่ความสามารถ นะครับตอนนี้นะครับก็ พอแค่นี้แล้ว นะครับแล้วจะบอกกิจกรรมดีๆกับคนที่ไม่มีหน้าตานะครับ ถ้าใครสนใจอยากจะเล่น
Photography is a personal thing.
แป๊บนึง
I like to share. I like to inspire.
นะครับ ถ้าใครสนใจอยากจะมาเล่น Minecraft ด้วยผมก็ เดี๋ยวจะให้ ID การีน่านะครับแต่ กติกาจะให้ ID การีน่านะครับ คือ นะ กติกา เฮ้ยแบบถ้าผมได้ ID การีน่าถ้าคุณได้ ID การีน่าผมก็ ไม่มีอะไรนะครับสำหรับคนที่แบบ ได้ ID การีน่าผมนะครับ ก็ กดไลค์กด subscribe และเม้นแรกออกมานะครับ เม้นคำว่าอะไรก็ได้นะครับ และ อีกอย่างหนึ่งก็คือ ถามคำถามผมก็ได้นะครับ ถามอะไรก็ได้นะครับ แต่อย่าถามเรื่องมีเซ็กก็แล้วกันอย่าโดนนะครับ อย่าโดนนะมีเซ็กมีเซ็กอย่าพูดนะมีเซ็กเด้อ นะครับ พอก่อนแล้วกันนะครับ แค่นี้ก็ขอจบกันไปก่อนนะครับ